Welcome back to the channel Thai Auto Vision วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota RAV4 รุ่นปี 2026 รถ SUV ยอดนิยมที่หลายคนรอคอยกับการอัปเกรดครั้งใหม่ที่ทั้งทันสมัย ฉลาดและตอบโจทย์การใช้งานจริงมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวรถใช้งานประจำวัน หรือรถสำหรับเดินทางไกล RAV4 รุ่นใหม่นี้คือชื่อที่คุณไม่ควรมองข้าม Toyota RAV4 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายของตัวรถคมชัดไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและดุดัน กระจังหน้าดีไซน์ปรับใหม่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ความพรีเมียม กันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้ดูบึกบึน เหมาะทั้งการขับในเมืองและลุยทางไกล ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ตให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Toyota RAV4 2026 เน้นความกว้างขวางและความสบายเป็นหลัก วัสดุภายในได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูหราและทนทาน แผงคอนโซลออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบ Infotainment ตอบสนองรวดเร็ว ใช้งานง่ายเหมาะกับทุกช่วงวัยเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล ในด้านขุมพลัง Toyota RAV4 2026 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง ขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความคล่องตัวระบบเกียร์ทำงานราบรื่นช่วยให้การขับขี่ในเมืองและนอกเมืองเป็นเรื่องง่าย ระบบช่วงล่างของ RAV4 รุ่นใหม่ได้รับการปรับจูนให้สมดุลมากขึ้น ระหว่างความนุ่มสบายและการควบคุมที่มั่นคงทำให้การขับขี่บนถนนขรุขระหรือทางโค้งมั่นใจมากขึ้น รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อยังเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบท่องเที่ยวหรือเดินทางไปในเส้นทางที่ท้าทายมากขึ้น ด้านความปลอดภัย Toyota RAV4 2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทำให้ทุกการเดินทางปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระของ Toyota RAV4 2026 ยังคงเป็นจุดเด่นด้วยพื้นที่ท้ายรถที่กว้างสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานได้ เหมาะสำหรับครอบครัวนักเดินทางหรือคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์สำหรับชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการไปช้อปปิ้งท่องเที่ยวหรือขนสัมภาระก็ทำได้อย่างสบาย อีกหนึ่งจุดเด่นคือเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออัจฉริยะ ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อตรวจสอบสถานะรถ ระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ เพิ่มความสะดวกและความทันสมัยให้กับการใช้งานในยุคดิจิทัล Toyota RAV4 2026 ถือเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะความประหยัดและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ใช้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคนทำงานครอบครัวหรือสายเดินทาง ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่คุ้มค่าใช้งานได้หลากหลาย และมีเทคโนโลยีทันสมัย RAV 4 รุ่นใหม่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดในปี 2026 ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai Auto Vision เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชมครับ